สวัสดีครับพี่น้อง มาพบ <laughs> เดี๋ยว สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับต้นคนเดียว
ใช่ครับ
ครับผม มื้อนี้ต้นคนอีสานสิพาพี่น้องมา โอ้ แดดจักหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้กำลังเวลา 3 โมงเช้าครับผม มาพ้อกันคลิปที่ 2 ครับผม มาเอาว่าว ว่าวหยัง
ว่าวสอง
สองห้องซิ่งครับ หรือว่าวธนูอีสานซิ่งบ่ใส่หางนะครับเนาะ หลังจากไปแข่งมามื้อวันที่ 30 ครับผม กะแข่งมาแล้วกะได้มาถอดหางออกครับผม ครับพี่น้อง นี่ครับ ผูกไว้นี่ได้ครับพี่น้อง ตัวนี้สั้นครับผม นี่ครับ นี่ครับ ถอดหางครับผม เดี๋ยวมาถ่าชมกันเลยครับ เดี๋ยวสิเอาว่าวลงนะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าวกันก่อน นี่ครับผมพี่น้อง ว่าวสองห้องซิ่งหรือสองห้องบ่ใส่หาง ว่าวธนูบ่ใส่หางนะครับเนาะ นี่ครับ ขึ้นดีครับผม ตัวนี้ <laughs> บ่อยากบอกเลยว่า ตัวนี้เป็นคืนที่ 3 ครับผม ผมเอาไว้เลย <laughs> แต่แข่งมาครับ บ่ทันเอาลงอยู่ 3 คืนธนูก็ยังบ่ขาด
บ่ได้เปลี่ยน
บ่ทันได้เปลี่ยนเลยครับ แต่ว่าธนูมันอยากไอ้บัดดังแน่บ่ดังแน่ครับผม เพราะว่าผมบ่ทันเฮ็ดใหม่นะครับเนาะ ธนูมันมีอาการคันแข็งอยู่ครับผม นี่ครับ ฟังธนูครับ นะครับ ธนูมันดังบ่ออกนะครับเนาะ ผมก็อยากแล่น ก็เลยบ่ได้เฮ็ด ก็เลยเฮ็ดว่าวให้ลูกค้าก่อน ลำนี้ขึ้นดีครับผม ขึ้นนิ่งครับ เล่นลมอ่อนลมเบา ลมแฮงได้สบายครับ เจอลมแฮงมา ลมเหลืองเนาะ ตั้งแต่วันที่ 30 แข่งมาแล้วก็มาจัดแล่นไว้เลยครับผม โอ้ เชือกตึงเปี้ยเลยครับ เอา จับ จับ นี่ครับพี่น้อง เชือกตึงเปี้ยเลยครับ แบบสั้นครับผม ว่าวลำนี้บ่ใส่หางแฮงสั้นครับผม สั้นแฮง ว่าวตัวนี้ ขึ้นดีครับ เบิ่งเชือกเลยครับพี่น้อง โอ้ย ปวดเอ็นคอแท้วะ ว่าวสั้นหลาย นี่ครับ แต่มื้อนั้นเมื่อไปแข่งบ่อยากถอดหางนะครับเนาะ เพราะว่ามื้อนั้นลมมันแฮง ถ้าถอดหางแล้วบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะให้แข่งบ่ เพราะว่าส่วนมากนี่มีแต่ว่าวใส่หางครับผม นี่ครับ ยังมีอาการหนักหัวอยู่ครับ แต่ว่าก็ขึ้นดีครับ นิ่งครับผม บ่มีหมุนครับ เดี๋ยวมาถ่าเอาลงกันเลยครับ คมไปเด้อ มาถ่าชมกันเลยครับพี่น้อง เอาบ่ มาถ่าชมกันเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาลง สลับกันถ่ายกับว่าวครับ นี่ครับ ว่าวยังจูบอยู่เลยครับพี่น้อง อู้ เจ็บมือครับ โอ้ย จูบ ว้าย จูบ ว่าวสองห้องซิ่งนี่กับว่าวจุฬานี่ สู้สองห้องซิ่งบ่ได้ครับ สองห้องซิ่งดึงหนักกว่า ดึงหนักแฮงครับ ขนาดว่าวตัวนี้ 170 เซนติเมตรครับผม
เห็นแล้ว เห็นแล้ว เออ เห็นแล้ว
ครับพี่น้อง ก็ลงมาเป็นที่เรียบร้อยครับผม ว่าวสองห้องบ่ใส่หางครับ สองห้องซิ่งนะครับเนาะ กะขึ้นดีครับผม ธนูนี่กะบ่ขาดครับ คือเก่าสามมื้อ แต่ว่าธนูมันดังบ่ออก โอ้ย หัวขี้ผึ้งมันหลุดจังพ่อเด้อ หัวขี้ผึ้งหลุดครับ ดังบ่ออกทั้งสองข้าง 170 เซนติเมตรครับ สีเขียว นี่ครับพี่น้อง ว่าวโดยรวมสามมื้อครับ ตัวนี้เซฟ ตัวนี้ปีกบ่ได้หักนะครับ ผมเซฟปีกไว้ ลมมันแฮง ตัวนี้ก็เซฟบนเซฟล่างครับ เซฟไว้นะครับเนาะ คันธนูครับ ตัวนี้ว่าวสองห้องบ่ใส่หางนี่ต้องเพิ่มหัวหนักๆ จักหน่อยครับผม เพื่อที่ให้มันพยุง ให้มันมีน้ำหนักระหว่าง เพราะว่าท้ายมันยาวนะครับเนาะ ให้มันถ่วงหัวให้กับท้ายให้มันพอดีกัน เวลาถืกลมถืกหยัง เวลามันยังขึ้นง่ายนะครับเนาะ สำหรับสองห้อง สองห้องซิ่งนี่ ก็บ่มีสูตรหยังหลายครับผม คือบอกง่ายๆว่าให้พี่น้องเฮ็ดตามความมักเลยครับ เฮ็ดตามใจว่าว่าวสองห้อง มักทรงใดก็เฮ็ดทรงนั้น ก็แค่ว่าสิบอกสูตรกันเลยก็แล้วกันเนาะ ก็แค่ว่าเฮ็ดเรียบร้อยนะครับเนาะ สมมุติว่าเฮ็ดเรียบร้อย เฮ็ดเรียบร้อย เฮ็ดมาประมาณว่าวโตละ 170 เซนติเมตรจังซี่ อกกลางก็ 170 หรือ 180 อันนี้คร่าวๆนะครับเนาะ หรือไผที่เฮ็ดสูงกว่านั้นก็แล้วแต่นะครับเนาะ ก็เฮ็ดตามปกติ แล้วก็เฮ็ดแล้ว ติดแล้วเรียบร้อย เฮาสิมาเฮ็ดเคราครับ เคราก็คือว่าเฮากอตลับเมตรจากหัวสุดเลยครับ ของอกกลาง กอลงมา กอลงมา มาหาท้ายสุด หารสองครับผม สมมุติว่าอกกลางพี่น้อง 170 หารสอง ถ้าหารสองมาตกเท่าใด กึ่งกลางระหว่างอกกลาง ขีดมาร์กไว้เลยครับ ส่วนมากจะตกแถวๆนี้ครับ แถวๆเทิงลูกอี้จักหน่อย แล้วก็ให้พี่น้องเฮ็ดเคราสามเหลี่ยมไว้ถ่าเลยครับ เคราสามเหลี่ยม วัดมานี่ กึ่งกลางจากนี่มา 10 เซน 10 เซน แล้วก็เฮ็ดเคราสามเหลี่ยมมา แล้วก็เคราบนนี่ก็เฮ็ดแบบนี้ เคราล่างที่เฮาหารสองหั่นตกไส เฮาก็มาเฮ็ดหม่องนี้ครับ เฮ็ดเคราล่างหม่องนี้ พอเฮ็ดเคราล่างหม่องนี้แล้ว เฮาเฮ็ดเคราเป็นมาตรฐานไว้ ประมาณนี้ไปก่อนครับ เลื่อยปลายปีกมาประมาณข้อมือหนึ่งครับ นี่ครับ เฮายังมาแต่งใส่ลมอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ เฮ็ดมาตรฐานไว้ประมาณส่ำนี้ ส่ำนี้ก่อน ใช่ล่ะ นี่ครับ เฮ็ดไว้ส่ำนี้ก่อน แล้วก็เวลาใส่หัว ให้ใส่หัวหนัก หนักยาว ยาวไว้ก่อนนะครับ หรือพี่น้องบ่มีคันยาวก็เฮ็ดคันใส่ประมาณผมก็ได้ นี่ครับ ประมาณเพียงปีกหรือบ่ถึงปีกก็ได้ แต่ว่าเฮามาเสริมตัวล็อกหัวเอาครับผม เฮ็ดกบใหญ่ก็ได้นะครับเนาะ พอเฮาเฮ็ดแล้ว เฮาเฮ็ดจังซี่แล้ว ใส่หัว เฮ็ดเคราเรียบร้อย เฮามาซัดวาวครับ ซัดก็คือจังได๋ เจิด เจิดวาว ถ่ายเบิ่ง ถ่ายเจิด เจิดไปเลยครับ หัวมันตกก่อน บ่มีสูตรอิหยังดอกครับ บ่ต้องไปห่วง บ่ต้องไปหยัง นี่ครับ เจิดไปเรื่อย เจิดไปนี่ เห็นบ่ หัวมันตกครับผม ถ้าหัวตกแบบนี้คือใช้ได้ ให้พี่น้องแล่นเลย พี่น้องก็แค่ไปปรับแต่งเคราเอา ถ้าว่าวมันเซินหลาย เซินก็คือจังซี่ เซินจังซี่หลาย ให้พี่น้อง ปรับเข้าหม่องนี้ ต่ำลงมาอีกครับ ต่ำลงมาอีก ค่อยๆ ไล่มาทีละนิด ถ้าว่าวมันมีอาการแบบนี้ คือว่าวอาการมันหนักหัว ให้พี่น้องกดหัวให้ลง ลงจำก่อน ก็ลองแล่นใหม่ ถ้าเวลาว่าวจังซี่แล้ว ซักจังซี่เนาะครับเนาะ แล้วก็ซักเอียง ให้พี่น้องกดหัว แล้วลองแล่นใหม่ ถ้ามันยังซักอยู่ ก็ให้พี่น้องเอาเข้านี่ ค่อยเลื่อนขึ้นจักหน่อย เทื่อละมิล 2 มิลนะครับ ค่อยๆ ขยับ ขยับหาเอานะครับ แต่ว่าสำคัญที่ว่าวแบบนี้ ว่าวสองห้องบ่มีสูตรแนวนี้ ต้องหนักหัวไว้ แต่ก็บ่ต้องมาถ่วงปลายปีกให้เสียเวลา บ่ต้องมาถ่วงปลายปีก ให้เฮาเจิดว่าวไปเลย นี่ครับ เจิดว่าว ให้หัวมันถิ่มลง อย่าให้ดากถิ่มลงก่อนนะครับ อย่าดากถิ่มลงก่อนคือแล่นบ่ขึ้น ให้หัวถิ่มลงก่อน ตามนี้เลยครับ ถ้าไผบ่เข้าใจก็สามารถสอบถามได้ครับ บ่ยากครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ